สนับสนุนโดย บริษัทปตทจำกัดมหาชน พลังที่ยั่งยืนเพื่อไทย บริษัททิพยประกันภัย ห่วงใยทุกชีวิตในสังคม
วันก่อนตั้งวงเสวนาว่าด้วยประชานิยม ล้วนแต่เป็นมันสมองของชาติหลายท่านครับไม่ว่าจะเป็นหม่อมราชวงศ์ปรีดียาธร หรือว่าดอกเตอร์กอบศักดิ์ภูตระกูลแห่งแบงก์กรุงเทพ ดอกเตอร์นิพนธ์พัวพงศกรแห่ง ที ดี อาร์ ไอ และอดีตรัฐมนตรีคลังดอกเตอร์ธีรชัยภูวนาถนรานุบาล และมียังดอกเตอร์เอื้ออารี อึ้งจนินแห่งคณะนิติศาสตร์จุฬาด้วยครับ ทุกท่านเห็นพ้องต้องกันครับว่าต้องมีการตีกรอบการใช้เงินของนักการเมือง ที่จะเอาภาษีประชาชนไปทำนโยบายประชานิยม บางเรื่องก็ดีครับแต่หลายเรื่องเนี่ยใช้เงินใช้ทอง ที่น่ากลัวอย่างยิ่งว่าจะสร้างหนี้จนกระทั่งว่าหนี้สาธารณะของประเทศชาติจะสูงจากปัจจุบัน สี่สิบ กว่าเปอร์เซ็นต์ต่อ จี ดี พี ไปเป็น ห้าสิบ หกสิบ เจ็ดสิบ แปดสิบ เพราะว่ามีหนี้ของรัฐบาลที่สร้างขึ้นมาแล้วไม่ปรากฏอยู่ในเอกสารงบประมาณทางการที่เรียกว่าเป็นหนี้ที่ก่อนอกระบบบัญชี ซึ่งนี่แหละครับคือปัญหาใหญ่ มีการเสนอว่าควรจะมีกติกาคล้ายๆกับที่อเมริกาที่เรียกว่าหน้าผาการคลังหรือ fiscal cliff แปลว่ารัฐบาลนั้นต้องทำตามข้อตกลงกับรัฐสภารายได้รายจ่ายเท่าไหร่ ถ้าถึงจุดหนึ่งรายได้ไม่ได้ตามนั้นหรือว่ารายจ่ายเกินกว่าที่กำหนดไว้ จะถูกระงับการใช้เงินเลยครับแม้กระทั่งเงินเดือนจ่ายข้าราชการก็ต้องระงับจนกว่ารัฐบาลจะสามารถทำตามข้อตกลงได้ อย่างนี้คือการตีกรอบใหม่วินัยการคลังเป็นเรื่องสำคัญยิ่ง แต่ว่าที่สำคัญกว่านั้นครับหม่อมราชวงศ์ปรีดียาธรพูดออกมาน่าสนใจบอกว่าที่สำคัญกว่านั้นเนี่ยไม่ว่าเราจะมีกฎกติกาอย่างไรเข้มข้นอย่างไรถ้าขาดเสียซึ่งหิริโอตตัปปะหรือความละอายต่อบาปแล้ว เอาไม่อยู่ครับ เพราะว่าคนที่สร้างหนี้หรือทำประชานิยมเอาเงินชาวบ้านไปสร้าง คะแนนเสียงทางการเมืองให้กับตัวเองนั้น จะพยายามหาทางหลบหลีกกฎหมายต่างๆเพราะว่าศรีธนญชัยบ้านเมืองก็มีเยอะ ก็แปลว่าหลบหลีกไปได้ตลอดเวลา จริงๆแล้วอยู่ที่ว่าความละอายต่อบาปในใจหรือหิริโอตตัปปะนั้นมันมีจริงหรือไม่ นี่คือสิ่งที่สังคมต้องช่วยกันสร้าง ต้องให้นักการเมืองทุกคนรู้ครับว่าต้องมีความละอายความเกรงกลัวต่อบาปนั่นแหละครับจึงจะเป็นวิธีปราบปรามไม่เพียงแต่เรื่องการใช้เงินฟุ่มเฟือย เพื่อตัวเองเท่านั้นครับแต่ยังหมายถึงการลดปราบคอร์รัปชันและการทำสิ่งที่ไม่ถูกต้องไม่ชอบมาพากลต่อผลประโยชน์ของประชาชนด้วยครับฉะนั้นประชานิยมจะระงับยับยั้งตีกรอบได้ก็ด้วยหิริโอตตัปปะหรือความละอายต่อบาปเท่านั้นครับ
สนับสนุนโดย บริษัทปตทจำกัดมหาชน พลังที่ยั่งยืนเพื่อไทย บริษัททิพยประกันภัย ห่วงใยทุกชีวิตในสังคม